นิดหน่อย แต่แตก อ่ะลุกนั่งก่อนนะ หรือยังมึนอยู่ นอนก่อนก็ได้นะ เออนอนก่อน
คุณหมอเป็นไงบ้างครับน้อง
รู้ตัวแล้วฮะแต่ยังมึนหัว ครับโดนศอกไป
ก็มีอาการแผลแตกด้วย
แตกไม่เยอะแผล
ที่มือซ้าย
ประมาณกี่เข็มครับคุณหมอครับ
8-9 เข็มหรือ10ประมาณนี้ไม่เกิน10
ครับผม อยู่ในความดูแลของคุณหมอครับเป็นที่เรียบร้อย
โดนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
มีแรงซองตลอด
พลิกล็อกเลยครับ
โอเค
แรงหรือเปล่าไม่รู้ครับความอดทนความแข็งแกร่งของคนเราไม่เท่ากัน
ไอ้ศอกไม่โดน
โดนหมัด
ก่อนแล้ว
อ๋อเจ หมัดนะ
ดูจากภาพช้ามันเป็นจังหวะบวกนะใช่ไหม เขาถึงก่อนหรือว่าเราช้ากว่า
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ จังหวะออกจังหวะนั้นเราคิดว่าเราจะโดนเขาบวกมาไหม
ไม่คิด
ไม่คิดเลยใช่ไหม
ดู เบียดไปแล้วดูว่าเขาแผ่ว แล้วเป็นหลวมเอง
ดูว่าเขาแผ่วเราก็เลยย่ามใจพอจังหวะบวกจังหวะนั้นกลายเป็นว่าเราพลาด
ถ้าเกมยาวเลยเราว่าเราได้เอาอยู่นะ
เสียดายไหมน้องชาย
เสียดายครับ
มีโอกาสอยากเจอใหม่ไหม
อยากครับ
เวทไหนครับคิดว่าเหมาะสมเพราะวันนี้มันต่อยเวทขึ้นมา
121 122
121 122ได้เลย
2-1แล้วฮะ
อยากขอโทษใครบ้างครับ
ก็ขอโทษทีมงานประเทศแก้วทุกคนครับ ที่ทำให้ผิดหวังครับเสียดายครับ
สู้ต่อไปครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผม
โอเคนะครับ
ฟ้าประทานครับ
ฟ้าประทานนะปอเพชรแก้ว